สวัสดีครับเว้าจาภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากบ้านโศกแค้นตำบลกุดูอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู กะ พาคณะสหกรณ์ มาเป็นสะพานบุญให้พี่ชงโคชูมันเดี๋ยวเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้งของที่เดี๋ยวไปแจก นี่ของเป็นข้าวเป็นข้าวสารข้าวสารหอมมะลิย่างดีเลยครับเมื่อกี้นี่แจกอยู่บ้านน้องเมกบ้านโศกแค้น อันนี้บ้านโศกแค้นเอ็นอันบ้านโศกแค้นตำบลหยังล่ะ โอ้ตำบลปางกูขออภัยเพราะเป็นตำบลกูดูตำบลปางกูอ้าวไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปพาไปเบิ้ง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับยายไม่ได้มาหาเสียงนะ ไม่ได้มาหาเสียงนะไม่ได้เล่นการเมือง
ว่ามันพระบวชเขาเสียก็ผมเป็นเป็นอันนี้แต่ประธานผม
เออ ผมเป็นประธานสหกรณ์การเกษตรกูดู
นี่แหละแจกใจเท่านั้นล่ะ
มื่อนี้มาเป็นมาเป็นสะพานบุญ
ว่ามันพระบวชเจ็บไหม
เออ
เรื่องกันสิมีโอกาสหน้าอยู่
ว่าว่าว่าอ่าอย่าไปว่าเรื่องการเมืองว่าว่าได้อยู่กับการเมืองว่าได้อยู่กับการเมืองเอา พ่อแหวนไปเบิ้ง เบ้าเอียงเนี่ย
คือว่าอัน ไม่ตายโทษจ้า มานั่งฟังเพิ่นก่อน
ฮะ
เอาก็บ่มีซื้อ
เอา ดูพ่อแหวนตัวพ่อแหวนพวกกัน
เอาแอนก็ว่า
อันนี้เป็นเป็นจุดที่สองเป็นจุดที่สองที่ ที่คณะสหกรณ์การเกษตรก็ดูมีคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่การตลาดมีน้องปลาน้องเซี่ยวแล้วคณะกรรมการมีพ่อแหวนมีพ่ออย่างไร
เรียน
พ่อพ่อวิทย์
พ่อสม
พ่อวิทย์บึงบานอันนี้พ่ออินแตงพ่อตื้นพ่อสนเลขาผมชูเกียรติพ่อหนูซุยทองรองประธานนะครับผู้สอบกิจการที่ท่านอุดมพ้นเยี่ยม พ่อแหวน พ่อแหวนทับจันทร์ผู้เป็นผู้ตรวจสอบเนี่ยอ้าวบานนี้พ่อแหวนคือสิได้คัดแล้วนะเนาะมื่อนี้สิมอบ
ครับครับ
มอบคนละจักรสอบอันนี้เป็นเขาเป็นเขาของสหกรณ์การเกษตรก็ดู
กระสอบ คนละกระสอบนะครับ
สวัสดีครับอันนี้แม่ผู้ใหญ่บ้านคนละกระสอบคนละกระสอบเด้อ
ทั้งเรา
กระสอบหนึ่งนี่สองพัน สองพันสองพันกรัม
เรียนเราเราไปหัวละล้าน
สอง
ว่าสองพันเงินไม่จำมันน่ะ
สองพันกรัมสองกิโลล่ะเราให้มัน
แม่ผู้ใหญ่ด้วยนะครับท่าน
อันนี้แม่ผู้ใหญ่บ้านเอามาเข้ามาใกล้ๆ
เอาไปถ่ายสิบ้านจังไหน
เอา
โอ้
ไปถ่ายรูป
อ๋อ
ปลาปลา
ใส่ใส่ท้ายรูปคือเห็นยังกระซัง
คนจะมาจากมาจากค่ายโลคนดังเลย
เออ ให้ได้ท้ายรูปท้ายรูปเอาสีมอบยังไงเอาพ่อแหวนเอาเบิ้งได้ซื้อมอบเลยเอาลุกขึ้นมาอย่าไปนั่งท่านพอดี
ครับครับครับ ครับผมติดมอบตามตามรายชื่อที่
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาย่ายลุกขึ้นมา อย่าไปนั่งอย่าไปนั่งพอดีพอดีพอดี
ที่เหมาะสมกับผมเหรอครับ
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
พ่อหมอนพิมพ์ดีนะครับคนแรกนะครับพ่อหมอนพิมพ์ดี
ลุกขึ้นครับลุกขึ้นลุกขึ้น หายแล้วพ่อหมอน
ผู้ละยักกระสอบ
คนคนละสอบหนึ่งคนละสอบหนึ่ง
คนละสอบ
คนละสอบ
สามสิบครบผมครับประมาณสามสิบ
เอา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 มอบเลยผู้ใดมอบก็ได้
เอาให้แม่พยาบาลมอบก่อน
มามาได้บ่พ่อพ่อหมอนอ่ะมาได้บ่
เอาเพิ่นมาตาโดนเลยเด้
นี่
เอาให้แม่พยาบาลมอบก่อน
นี่
ให้พยาบาลมอบ
ต้องถอดกันได้รองเท้ามันถอดงานต้องถอด
อ่า
ลาถ่ายรูปให้แม่นั่นเด้อ
ท่านผู้ใหญ่บ้านมอบก่อน
อ้าว
พอหันหน้าไปทางพุ่นหันหน้าไปทางนอก
หันหน้ามาพี่แม่
หันหน้า หันหน้าข้างนอกเบิ่งกล้องพี่เด้อเบิ่งกล้องพี่
แนมเพิ่นตบมือมาเนี่ย
เออ ครับ
สองปลาให้ที่สอง
อายุเท่าไรแล้วตาอายุเท่าไรแล้ว
พ่อชูประดิษฐ์สินจ้า
มาสู้ครับเช่นครับ
ต่อคนเลยนะคะแม่ทวีนอิน อินสาทร ต่อคนเลยนะคะ
มอบเลยผู้ใดมอบมอบเลย
อยู่ท่านพ่ออยู่ท่านนี่
มอบเลยครับมอบเลยผู้ใดมอบก็ได้
ไปอาจารย์
เอาเอาเนี่ยด้วยด้วยแล้วเป็นหินเนี่ยมาของเจ้า
ยัง
เอามาอะไรชื่อตัวปลาหินนะ
แม่ทวีนเนี่ยจ้า
หินมามา
ผู้ใดเป็นตัวแทนมา
แทนมาละแทนมาละแทน
รับเลยค่ะรับเลย
ของเรียนเจ้าก็รับให้มัน
บ่มีให้เพิ่นเข้ามา
เสียงกินท่อนครับ
เอาพระเจ้ารับ
แม่สุภาพพรประดับวง
เอาเอาตุน
หน้าไป
ไปยีเด้อ
แม่สุภาพรนะ
เขียนสมศรีขาว
มามาคนละอย่างมาคนละอย่าง
พี่จ้าก่อนลูกขอบคุณจ้าก่อน
แม่ซิลินค่ะ
สวย
พ่อยุทธจ้า
กินแซ่บกินนัว
ตีมาไป
ผมมอบน้ำคนหนึ่งผู้ใดที่มาเอา
ไปยังมารับจากประธานเนี่ย
ไป
รับไปเพิ่นแน่บ่บ่เห็นดอกเพิ่น
พ่อยุทธเข้ากลาง
ยุทธ
ผมรับแทนกันเลยครับ รับแทนพญายุทธครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
พ่อจะรุ่นสีประเสริฐ
ครับ
จะรุ่นสีประเสริฐครับ
ต่อเลย ยังไม่ได้มอบหรอกครับ
แม่เลี้ยงสังขพง
แม่เลี้ยงสังฆภูมิสังฆภูมิ เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
มอบเลย
สุสาเกต
มีซื้ออยู่หรอก
แม่เลี้ยงสังฆภูมิครับ เข้ามาแม่เข้ามาเข้ามาเข้ามา
พี่พี่พ่อแหวนยังไม่อีกไม่ค่อยจะเห็นยังไม่อีกยังไม่อีกพี่ยังไม่มอบพี่เออ
หันหน้ามาทางพี่
หันหน้ามาเบิ่งยังน้อยเนี่ย
เออ หันหน้าเขาหันหน้า
หันหน้าออกทางหน้า
เอารับมา
ทางพี่หันมา
เอารับเอา
เอา
เข้ามา
เอาเข้าเอาเข้าเออ
แล้วแล้ว
มันมา
เชิญครับ
แม่เมืองจ้า
ผมรับแทนรับแทน
อ่ารับแทนรับแทน
แม่แม่สม
ไม่ได้ร่มไม่ได้
แม่สม แม่สมรับไปแม่สม
ผสมผสม
เอาเอาแม่สมรับก่อน
เขารับเหรอสุภาพร
อันนี้
อ่าแล้วแล้วแม่เอาผู้ใดอีก
สุภาพรต่อจ้านี่
แม่สุภาพร
เอามารับเลย
เอามาเอาของเบิ่งแม่นี่
แม่ลำพูเงิน
แม่ลำพูเงิน
แม่ลำแม่ลำ
แม่จิราชยาจ้า
มารับแทนก็ได้ครับมารับเลยมารับเลย มารับเลย
ต้องรับ
แม่ข้ามกอง
ไอ้ตัวมาไว้กับพยาบาลเลย
แม่พูดมาปะแก้ว
คนละยัง ผู้ใหญ่บ้าน
แม่จันเพ็ญบัวจัน
จันเพ็ญบัวจัน
แม่จันเพชรแม่บอเอาผู้ใดมารับแทน
ตัวจริงแล้วเนี่ย
อ๋อ
แม่บุญปันบุญปันดวงดีแม่บุญปันจ้าแม่บุญปันเนาะจ้า
เอาแล้วนะแม่เอาผู้ไม่ไป
อ่าผู้ไม่ไปครับครับ
แม่ตันจ้าแม่ตัน
แม่ตันมาที่มาตา
แม่ตันมาที่มาตา
อ่ามาแล้วมาแล้ว
แม่น้อยหาละดี
อ่าต่อไปครับฟังซื้อแล้ว
พูดแม่น้อย
อ่าโอ้คุณยายคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปดสิบ
โอ้แปดสิบยังแข็งแรงอยู่คุณยายอ่ะ
แม่บัวไผ่ค่ะดี
เอาไม่ได้เอา
ตุ้มตุ้มมารับตุ้มตุ้มมารับ
รับแทน
ไม่หลานเรา
แม่สิริมาอุบลชัย
กิติศักดิ์ประดับว่องแอดมินของมหาชนคนนนสัง
แม่หนูเทียนพุ่มศักดิ์
แม่หนูเทียนอ้าว
รับรับ
หูไม่ค่อยดีเอาไป
เออ
พ่อแม่เขาไม่มอบคนเนี่ย
ทับจันจ้าแม่อันชันทับ
จันนันชันทับจัน
แม่แกนกาสี
แกนกาสี
แกนแม่แกน
กาสีแม่สาดวงจันทร์
แม่สาดวงจันทร์สีมาบ่แม่สา
กำลังมากำลังมากกำลังมาก
ใช่ล่ะมาแม่สามา
อันนี้ห้าคนสวยจังเลยค่ะกำลังมา
บ้านนี้มิแต่บ้านใหม่
มาพี่มาพี่เออหันหน้าเบิ่งกล้องที่เรียกว่า
จับค่ะแม่จับไปเที่ยวไกลเติบ
อ่า
แม่อำค่ะแม่อำ
อำอะไร
แม่อำกินนา
พ่อเรา
ข้าข้าข้า
เอาผู้ใด
แม่ล้านนพวงศ์
แม่ล้าน
ใช่ล่ะแม่ล่าน
สองสามคน
แม่ล้านมาแล้ว
แม่น้อยคนมั่น
แม่น้อยคนมัน
แม่น้อยคนมัน
มามาแม่น้อยคนมัน
เอาตอนมาค่ะตอนมาแม่อุไรพรหมที
แม่น้อยคนมันก็เห็น
สุดท้าย
สุดท้ายพ่อแหวนคำจันทร์เขาไปรับพ่อ
เอาแล้วนี่ผู้ใดนี่คือผู้ใดนี่ได้ไปนี่นี่บ่ใช่ได้ได้เนี่ย
เออ
นี่
แม่มี
ผมมีศีรษะไม่มีศีร
เออ
เออมาแล้ว
หมดแล้วมันว่าบัด
ครบมาแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
ไปแหวน
เอาบ่ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่ที่มาเป็นสะพานบุญให้พี่ชมโคชูมั่นที่อยู่ประเทศเยอรมนีเป็นได้ บริจาคเงินมาแล้วเพิ่นบอกว่าให้เอาเงินมาซื้อข้าวสาร เพราะว่าบ้านเฮาเนี่ยบาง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 หมู่บ้านบางนี่ก็แห้งแล้งเนาะน้ำท่วมท่วมบ่ท่วมแห้งแล้งแล้วก็เอาบริจาคข้าวสารเฮ็ดงานกับคนอ่าถ้าบุญกับคน เฮ็ดบุญกับพระมาหลายแล้วบัดนี้สิมาเฮ็ดบุญกับคนมีโอกาสหน้าก็สิมาใหม่ในฐานะที่เป็นตัวแทนสะพานบุญเอาแม่ผู้ใหญ่มา ขอบคุณพี่ชมพู่ให้ผมแน่ขอบคุณหลายๆแน่นะ
จ้าก็ขอบคุณในท่านที่ได้
พี่ชงโคชูมั่น
จ้าพี่พี่ยัง
คือคุณชงโค
คุณชงโคชูมั่นเนาะค่ะ
อยู่ประเทศเยอรมัน
อยู่ประเทศเยอรมันในนี่ก็ขอขอบคุณที่ได้ มีไอ้เป็นข่าวเป็นของมาให้ชาวบ้านเฮาเนาะค่ะทุกๆคนที่เพิ่นได้รับเนาะค่ะที่ท่านเกรียงไกรไทยอ่อนที่ได้นำมาทุกๆหมู่บ้านเนาะค่ะขอขอบคุณค่ะ
อ่า เอาขอบคุณครับขอบคุณสิไปบ้านอื่นต่อไป ขอให้ผมเดินทางโชคดีนะ